พร้อมวางนะครับเครื่อง นี่ครับรถก็ขึ้นหอยรอแล้วครับนี่ วางเครื่องลงเลยครับ นี่ วางเครื่องเข้าไปเรียบร้อย ตอนนี้ผมเติมน้ำเข้าไปแล้วนะน้ำเติมแล้ว เติมน้ำเติมระบบ เดี๋ยวค่อยไล่อีกทีนะเติมน้ำยาอีกทีนึงอันนี้เรา test ก่อนนะครับ ตอนนี้มาสตาร์ท test กันครับ มาลุ้นไปพร้อมกันครับทุกคน มา เอา
มันระเบิดนี่
หัวฉีดใหม่หัวฉีดใหม่น้ำมันยังไม่มีในหัวฉีด เดี๋ยวรอติดเครื่องทิ้งมาแป๊บนึง รอสักครู่ครับ ให้มันเซตตัวไปก่อนนะ นี่ครับเราทิ้งไว้สักพักก็ นิ่งแล้วครับเครื่องดู นะครับ